กราบสวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับกับ Leicester City นะครับ แล้วก็ ใน นัดต่อไปนี้ครับ เราเจอกับ West Bromwich นะครับผม ก็หลังจากที่ ทดลองนะครับแบบตัดต่อนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชม ช่วยกัน สรุปกันหน่อยนะครับว่า แบบไหนเนี่ยดีนะครับ ล่าสุดที่เราได้คาริมเบนเซม่ามาเนี่ยโอเคเลยนะ ใช้ได้ แต่ messi รู้สึกจะเหนื่อยนะ แล้วก็อาราบานะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาซัดกันต่อเลยดีกว่า เจอเวสต์บอมวันนี้เราไปเยือนเนาะ
The unmistakable Cristiano Ronaldo in imperious form. And hello from the Midlands, we find ourselves at the Hawthorns.
ronaldo ครับยัง คงเป็น
I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
กองหน้าตัวจริงอยู่ แต่ที่เรา ได้เบนเซ
And we're on the cusp of bringing you live action from one of the most exciting leagues in Europe, the Championship.
ม่ามา ก็โชว์ ฟอร์มฮอตฮิตนะครับยิง ทุกๆแมตช์เลยครับที่ ลง
And that, for me, is the area that's key today.
ฟาวล์เลย ครับ สกัดแข้งสกัดขา ronaldo ขนาดนี้
Free kick awarded then by the referee.
ผมจะลองยิงแบบแรงๆดู ronaldo ถ้าสมมติว่าผมเอาบอลเฉือนหน่อย แล้วผมซัดเต็มข้อเลย ดูดิมันจะ ตามที่ผมคิดว่าโอ้โห ไม่คิด ว่ะ
Well, that's not how they rehearse.
<laughs>
And a lot to like about this attack.
รอดดัก แล้วมันส่งแน่นอนแม่ดีครับ
Furlong.
ดักไว้
And he takes it on.
แม่กับตัวยิง
Ideal for the goalkeeper for any there.
นะครับในวันที่ผมอัดคลิปนี้
Now, options are plenty. Well, the fans really want him to shoot.
แล้วยิง ลูกนี้โอ้โหเซเจน
And even Ter Stegen.
แต่ผมเข้าใจนะ ว่าถ้าตัดแบบไฮไลท์มันน่าสนุก
Who can they pick out?
กว่าแต่วันนั้นผมลองดูแล้วนะ
Well, still an issue here.
วันที่ผมลองในคลิปนั้นน่ะ
It's there for him.
เรียบร้อยครับ 1-0 วันที่ผมลองผมเสียเวลาตัดต่อไปชั่วโมง กว่าๆนะ เพราะว่า อย่างที่บอกครับผมก็ไม่ได้แบบ เป็นนักตัดต่อมืออาชีพด้วยเนาะแล้วก็ อัปโหลดอีกอะเพราะว่า render มันก็นาน อะ
Well, plenty of scope for them to attack.
render ทีก็เป็นเกือบ20
And he's broken free.
นาที
Oh, that's a fine save.
20ถึงครึ่งชั่วโมงอะเนาะตอนนั้น อุ้ย
Well, at first glance, you would think a strong possibility of a red card.
เจ็บไหมเนี่ย คาเซมิโร่
Let's see.
แดงแดงไอสัตว์เหลือง แดง ครับ
And he'll take no further part in this game.
เฮียเล่น แรงครับสวิฟ
That could make things interesting, Stuart.
เรียบร้อย
Well, I can't believe he's done that. They were coasting here.
เฮ้ย มาละ
It's going to make it difficult now.
ผมขอลอง เอา ronaldo มาเลย ถ้าที่นี้ผมกดสุด Inside Flow อ่ะ ผมกดแบบอย่างนี้เลย แล้วยิงแรงสุด ก็ยังเหินอีกไหม โอ้ยังเหินอีก
Well, how can we put it?
ตอนนี้
The referee allowing the play to flow.
ทาง เวสต์บอมเหลือเพียง
Crossing possibilities.
10 คนแต่
Ter Stegen was never under pressure.
ก็ยังเล่นเหมือน 11 ตัวผู้เล่นเลยนะครับ โอ้ยอีกแล้ว อ่ะ
On the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
เฮ้ ยว่ามันต้องมีคนเจ็บแน่นอน
Well, a yellow card it is, and not too many complaints.
เหลืองครับแจก วันนี้เวสต์บอมเล่นแรงนะเล่นแรงหลายตัวเลย
He can't argue with that. He's been warned.
It wasn't. And that will be that for the first half.
วันนี้หนืดๆนะครับเล่นหนืดๆก็พอเข้าใจอยู่ครับถ้าเจอเกมบอลแบบนี้น่าจะน่าเบื่อกัน
And Leicester City behind. A surprise.
ผมไม่ยังเบื่อเลยครับ
So the second half underway with Leicester behind.
แล้วโดนเวสต์บอม นำดูด้วย 1-0
Can they turn the... Using all his defensive acumen to cut it out.
การ ที่เราไม่พ่ายแพ้เลยก็บางทีก็ เป็นอันตรายเหมือนกันนะครับ
And a change of scenery to tell you about. Transfer business concluded.
ทำให้คู่แข่งมันเริ่มหมั่นไส้เราแล้วก็
Morata has completed his move to Inter.
อยากที่จะ ทำให้เราแพ้นะ
Well, at £30 million or thereabout,
On Huddersfield Town.
I like the look of that game. The atmosphere is always good inside that stadium.
เอาเกมเริ่มยืด เยื้อครับ
Some very good teams.
And the substitution will occur now.
วาเลน ซ์ อึ๊บโอ้ โหเกือบอีก
And over the top it goes.
แม่ถ้าโดน 2-0 นี้ปิดบัญชีเลยนะ
Close shave.
ต่อฝาโลงเลยนะ นาทีที่ 69 แล้วนะครับก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ มาที่ neymar บ้าง
Oh, good-looking run.
อ้าวแล้วเบนเซม่าลองยิงดูเรียบร้อยครับ
Benzema! No shortage of excitement. Level again.
โอ้มีโอกาสสักทีครับแม่แล้วก็ไม่เหลือครับ
No wonder they're excited.
โอ้คาริมเบนเซม่า
Really good goal. Just watch his technique here. He just hits through the back of the ball with such power.
ก็ต้อง พยายาม
There's no stopping that.
ต่อบอลเพื่อหาช่องในการทำประตูนะครับ แล้วมีโอกาสก็ สังหารได้ อย่างเฉียบ
Well, that picture says it all.
คมนะครับคาริมเบนเซม่า
His team are back in the game now.
เล่นดีนะเนี่ย
Well, let's see what they have in store for them on the break.
เวสต์บอม
Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end. Can they nudge in front late on here?
สวยครับ แล้วมา วิดีดี ยิงลูกนี้ไม่เหลือครับ
Opportunity. Oh, a goal!
โอ้โหเอาแล้วครับ
And is that going to be the one that wins it for them?
กลับ มาขึ้นนำ ได้อีกครั้งหนึ่ง
There's every chance, and the fans are lapping this up.
แม่ ดีจริงๆครับวันนี้
There's the defending. The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
ใช้ได้อยู่นะครับ เกือบจะ ยิงไม่ทันแล้วแหละ
It's a good goal.
รอให้มีคนซื้อไปนะครับจะได้เอา ซาร่าลงมาจะซื้อซาร่าบ้างครับแต่ว่า ผมคงต้องทำฤดูกาล
What a big moment in the dying embers.
หน้านะฤดูกาลนี้
Will it prove decisive here?
มันไม่มีเงินแล้ว
Sergio Roberto. Mavididi.
เอา
And quick thinking defensively.
ถ้าแต่ซ้ายไปเมื่อกี้นี้จบแล้วนะ
So the referee brings this match to an end, and it goes down as a victory for the Foxes.
เอาโอเค เรียบร้อยครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับเอาช นะเวสต์บอมไปได้ครับ 2-1 นะครับ
How did you see this Leicester display?
จาก การ
Well, I'm not surprised they've won today.
ยิง ของคาริมเบนเซม่านะครับเป็นประตูชัย
They really do play some good football away from home.
มาครับและในนัดนี้นะครับ ทางด้านของ Leicester City นะครับ พบกับทางด้าน ของ
And hello to you from the English Midlands. We're here at the King Power Stadium.
อะไรวะผมลืม เพสตันโอเค
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
ตอนนี้ข่าวดีคือ
And what we have for you is live action from the Championship.
โทนี่ โครสกลับมาแล้วนะ ครับผม
Neymar, can he put them in front?
มาที่ neymar แล้ว neymar ลองยิงลูกนี้ โอ้ โหวูดแมนครับ
Well, it was a wonderful chance, but the goalkeeper comes through.
แม่
Yes, Derek, we have to give credit to the keeper, but surely he should have scored there.
เซฟได้
That's a big, big chance.
เอ้า
Brilliantly blocked.
messi โมงอ่ะ
Well, let's hope we have some really good attacking football.
ลองยิงดู โอ้โหสุดยอด
There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
<laughs> นี่แหละที่อยากทำครับนานๆแล้วครับ ยิงแบบโคตรไกล โคตร power shot เอาแต่ตรงนี้เลยครับคริสเตียโน ronaldo ลูกนี้ ยิงโคตรโหด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว แม่ นานๆทีครับ จะมีลูกแรงๆ สวยๆ คมๆ อย่างนี้มา โอ้โห บูทแมน ถึงขั้นเครียดเลยครับ โอ้โห โดซัดซ้ายเข้ามาอย่างนี้ โอ้ไปไม่เป็นเลย ครับ
So underway again here.
เอ้า
Ball is loose.
แล้วโมดิก
Crucial piece of defending.
มัน ทำไมมันตัวมันวิ่งย้อนกลับหลังวะ คลีนเหรอ
Well, so many possibilities, but it didn't happen for them. And he's broken free.
ยิงแม่งเลยคริสเตียโน ronaldo ซัด2ลูกแล้วครับ
They just can't subdue him.
บอกเบนเซ ม่าเหรอ ต้องแย่งครับ ต้องแย่งตำแหน่งครับ กองหน้าตอนนี้ โอ้โห ronaldo วันนี้
Well, this replay shows just how good Ronaldo is when he runs with the ball.
เอา จริงเอาจัง
And Ronaldo finishes it with so much quality.
แล้วซ้าย แต่ละลูกนี้ คมครับ
Just look how much power he hits this with.
กริบกริบ
It's a top-class goal.
ต้องอย่างนี้แหละครับ ไม่งั้นก็ ถือว่า
2-0 now and back underway.
จะเสีย ตำแหน่งให้กับเบนเซม่าไปนะครับ
Ronaldo. Ronaldo sends it in.
โอ้โห
And this time it's in!
โคตรชอบ messi เลยแบบการจับบอล
Fabulous goal!
การแบบ
And just look at the celebrations.
อะไรทุกอย่างอะ แล้วยิงแบบ คือเป็นคนยิงไม่แรงครับ เป็นคนแบบ ไม่ได้อะไรมาก แต่คือการเลี้ยง การจับบอล ทัชบอลนี้คือแบบ
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
เนี่ยโคตรดีครับ ปั๊บ
Just inviting someone to attack it, but look at the defenders.
พักมา โอ้โห แล้วแบบ
They lose their concentration, become sloppy with their marking, and as a result, they find the ball in the back of their net. Just not good enough.
ดีดีดี ชอบมากเลยครับ ถ้าเวลามันเข้าขากันนะ โอ้โห เรียบร้อย ครับแม่
Well, no more time left. That concludes the first half here at the King Power Stadium.
ครึ่ง แรกก็ล่อไป 3 เม็ดแล้ว ครับ และแต่ละลูกที่เราทำได้นั้นครับ เพสตันถึงกับ เครียดเลยนะครับ เป็นผมผมก็เครียดนะ
Well, as they get the ball over the line in terms of the deal, they've succeeded, Stuart.
แล้วหวดเอ้า
Big chance here, Derek.
<laughs> ผมไปเน้น
Whatever way you slice it, a long, long way from the target, Stuart.
เล่น จริงเลย มาแล้วครับตัว นี้โค้ช
Well, a lack of technique and composure there.
โอ้ ย
That's
From that finish.
มาครับตอนนี้โค้ช
Many thanks as ever, Alex.
ลองยิง ดูลูกนี้โอ้
Oh, yes!
โหลงมาก็เอาเลยครับ
A goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
แม่ ตอนนี้โค้ชโอ้โจ นี่แหละครับกลับมาทวงครับ บอกว่าแกต้องมีชั้น
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
เอาจริงๆก็ ไม่ได้
They're so quick to get out from the back, and the strike from Kroos is devastating.
แรงอะไรเลยนะแต่ว่าทิศทางแบบโคตร ดีครับ
The keeper just couldn't react to the power of the shot.
หัวซ้าย
What a goal that is.
ผมก็เป็นนักปั่นจริงๆครับปั่นฟรีคิก2 เม็ดแล้วนะที่เข้า ถ้าใครดูช็อตนะครับไปดูช็อตได้นะครับ
Blackburn game, Alex Scott, who has scored it. A real opening now.
มาดิ ronaldo ขออีกทีหนึ่งครับ
Oh, so near, off the post.
<laughs> โอ้ยเฮียมันเนี่ยสัตว์
Well, to Alex, apologies for having to interrupt you just then.
เอ้ย
To confirm, Blackburn have scored in that match.
เอาด
Still work ahead of them, down 2-1.
ี โอ้วูดแมนบอกว่าขอ ร้อง
They will now make use of their substitute.
อย่าทำอย่าง นี้
He takes aim. Well, a nearly moment, just over the top.
โคตรน่ากลัวเลยครับยิงแต่ละลูก
And time for the change now. There.
เหมือนแรงเหลือครับ
Okay. And alert reaction to tip it over.
ยังปั่นกันไม่ได้ครับยิงไกลอย่างเดียวเลย
The corner will now capable of a better clearance than that.
ไม่ ได้แล้วแหละ สมอลลิง
Martinez.
มาร์ติเนส
Well, trying to place it, but without any great success.
ไม่มีประโยชน์เลยครับมาร์ติเนส
Well, maybe went for the...
อ้าว
Made it here. And he's broken free. Well, sometimes you get it right.
<laughs>
On this occasion, he got it wrong.
นัดนี้ผมขอ
And he has to do better than that.
ลองแบบ
That's a really poor effort, I have to say.
พ่อแม่ ยิงไกลหน่อย แล้วกันครับ ลองเล่นอะไรหน่อยแล้วกัน
Oh, breezing past him.
โอ
Well, over the top it goes.
้ยเกือบสวยอีกอะ
He didn't miss by an awful lot.
แต่ละลูก เนี่ยโคตรชอบเลยแล้วถ้ามันเข้าอ่ะ โอ้ผมจะได้โคตร super replay ครับ
Not a good place to win it back, and let's see what it leads to.
เอา
Can he put it away?
<laughs>
It's gone in! And well, he might celebrate on the back of that.
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยเตะมัน ก็เล่นกันไปตามสภาพแล้ว กันนะครับก็
Well, I have to say, he's done really well here.
ทนดูหน่อยนะครับมัน ไม่น่าเบื่อแล้ว
He's in the right place and then a decent finish.
ครับผมบอกตรง
That's a good goal.
โอ้โหลอดดากมาครับแม่ โอ้ neymar ก็ถือว่าเป็นการ
Well, no wonder he's delighted.
ยิงที่ค่อนข้าง smooth นะผม
They're bossing the game now.
อยาก คือที่ พยายามเล่น
My goodness, it's so one-sided.
หลายๆอย่างเพราะว่าต้องการให้
5-0 in this match.
การเล่น เกม
And the referee has decided to add on a minimum of 5 minutes.
EFC เนี่ย ให้มันดู smooth นะในการยิงแต่ละลูก ที่แบบไม่ใช่ยิงแบบว่า
And he's made headway. Well, when it's you against the goalkeeper,
ยิงเป็น เกมอ่ะ
I'm sorry, you've got to do better.
ผมก็พูดไม่ถูกนะแต่ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
Played over.
อืม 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 เอา
Oh, fine stop.
เกือบเข้า โอ้
Another corner hot on the heels of the last one.
ย ผู้รักษาประตูมาดูภาพช้ากันครับ โหม่งต่อแล้วก็กาเซมิโร่หวดมาเลยครับ ยังเซฟได้นะ โอ้โหต้องยอมจริงๆครับ
Let's see about the delivery.
จบไปครับ
And the referee blows for full time.
โด แฮตทริกไม่สำเร็จครับ
Leicester City are victorious. They get maximum points.
และในนัด
It promises to be a full throttle occasion, and we expect a game to remember.
นี้นะครับ คารา บาวครับ เจอกับนิวคาสเซิล นะครับผม
It's the final of the Carabao Cup.
ที่เวมบลีย์ส เตเดียมนะสนามกลาง ก็ชิงชัยครับระหว่าง Leicester City กับนิวคาสเซิล
It's Leicester City. They take on Newcastle United
ก็ต้องมา ดูกันนะครับว่าใครจะได้
live on EA TV.
ถ้วยนี้
This is the time when the talking has to stop and the action finally begins.
ไป
A warm welcome to Wembley from me, Derek Ray.
เล่นใน
I'm joined in the commentary box by Stuart Robson, and we're just seconds away from kickoff time in what promises to be a wonderful...
ฝั่ง ของทางด้าน Leicester City ก่อน นะครับ messi มาแล้วครับ
He's in behind.
messi มาแล้วครับ messi มาแล้วครับแล้ว ก็ 1-0 ครับ
The opening goal in the final.
messi
And how important could that be as a direction pointer?
<laughs> โอ้ โห เอาดิครับ ไหลมาแบบโง่ๆทื่อๆเลี้ยงๆแล้วก็เข้าเฉยครับ
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it.
โอ้ ดูครับ
He won't mind how they come, though.
โอ้โหแล้วเข้าซ้าย เฉียบจริงๆครับ โป๊บหรือเปล่า ดูไม่ทันนะใครเป็นผู้รักษาประตู
Now with Ronaldo.
ronaldo ยิงลูกนี้โอ้โหโป๊บจริงด้วย
And pure instinct from the keeper.
ครับโป๊บ
Well, a top-class reaction from a top-class goalkeeper.
ตื่นเต้นตื่น เต้น
Brilliant stuff.
มาแล้วก็สมอลลิง
And there's the delivery. Not all that convincing defensively.
โรดิก กันโดแกน กันโดแกน
Oh, this is looking promising. Cristiano Ronaldo. Chance for him to get in behind, maybe.
โอ้ มาครับมาเรโอหลุย เอาแล้วครับ แล้วก็ยิงลูกนี้
Could be.
<laughs> โอ้ โห
Unable to direct it on the target.
กาจะเอา บ้างครับมาเรโอห
And a goal kick to come.
ลุย โอ้แบ็กซ้ายคนนี้ แหมมัน ผ่านโป๊ไปแล้วครับแต่ก็เฉี่ยวเสาไป เก็บฟาวไว้ครับ
And deep into the penalty area. Safe pair of hands, did his job.
ทีมเราก็อย่างที่บอกครับ
Well,
เน้นประสบการณ์ครับแก่แต่เก๋า
stylish piece of running. And the referee's whistle, we've reached the halfway point here at Wembley Stadium.
เรียบร้อย ครับครึ่ง แรกหมดไป ครับด้วยการที่ เรานำอยู่1ประตูนะครับ ผมลืมฝึกโทนี่โคส
Back in business and work to do for the Magpies in this second half.
เลย โทนี่ครูส ทีนี้ผมขอ เป็นเซม่าลงมาบ้างแล้วกันนะครับ นอกนั้นสมอลลิง เอาอลอนโซมาแทนบ้าง
Competitive. Really looking forward to it.
เปลี่ยนก่อนแล้วกันครับอีก2ตัว กาเซีย กิมบาไล
Oh, that's a
แล้วกิมบาไลยิงโอ้โห
nicely saved.
มอลลิงแม่งก็จะไปปิดทางโน้นนึกว่าจะโดนส่ง
Plenty of support here.
เปิดมาไม่ ดีครับลูกนี้ เอาแล้ว
A matter of keeping his composure.
วิลเลียมยิงลูกนี้โอ้โหซี เจน
Well, that is high-level goalkeeping.
ขอบคุณมากครับที่ยังเซฟได้
Well, he's just pulled off a great save there. That's goalkeeping of the highest quality, I would say.
อย่านะ อย่านะถ้วย นี้ขอครับถ้วยนี้พี่ขอ
Going short. Well, the last touch came off the defence.
สวยครับการโอแกน
It's with Joelinton. Shot attempted.
แล้วยิงลูกนี้
Well, somehow the goalkeeper got to it.
เสียวโว้ย
Now they're going to alter minutes remaining here.
มาครับจังหวะดี ครับ
Oh, what an opportunity.
เบนเซม่ารอเลย
Can he finish?
อึ๊บแล้วเมสซี่ ล้ำเปล่าล้ำครับโอ้ยกรรมการ
And there it is. But hang on, the flag has gone up and it's not going to count.
ชูธง โอ้โห
Well, it was a close call, but he is just offside.
หงิด หงุดและหงุดหงิดครับ
Good finish, mind you.
แต่ก็เข้าใจครับล้ำอยู่ผมเห็นแหละ
They will now make use of their substitute space.
เดี๋ยวว่าจะส่ง ให้เบนเซ ม่าแต่เบนเซม่าก็โดนประกบอยู่เนาะ
Botman.
<laughs> บี มึงจะแพ้อย่างนี้เหรอ 1-0 อย่างนี้เหรอ
Here's Luke Shaw.
แพ้ 1-0 อย่างนี้เหรอ แพ้ 1-0 อย่างนี้เหรอ เรียบร้อยครับ แชมป์คาราบาวครับถ้าไม่มีแข่งอีกแมตช์หนึ่งแต่นั้นไม่น่าจะมีแล้วนะ ว่ามันไม่ได้เสมอนะครับ
They certainly have.
แชมป์ก็ตกเป็นของเราครับผมหรือเปล่าหรือเราเข้ารอบไม่แน่ใจนะนี่มัน final ป่ะ นี่ไง winner เห็นไหม ชนะแล้ว ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
There have been days of eager anticipation prior to this massive clash, but now we need talk about it no more and instead focus on the here and now.
เข้ามา พบ กับ King Power Stadium นะครับใน สนามของ Leicester City นะครับ ในศึก Emirates ครับนะ ครับ รอบที่ 5 หรือเปล่า
A match that has the
นะครับไม่แน่ใจนะครับ
And hello to you from the English Midlands.
แต่ ว่านัดนี้ครับเล่นในบ้านของ
We're here at the King Power Stadium.
Leicester City ก่อน
I'm Derek Rae on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
พบกับ The Bolo ครับ Middlesbrough
Can be brilliant when everything clicks. But their opponents are well organised, resilient and pose a threat on the counter-attack. Therefore, an early goal will be the main priority for the home team.
จะเอา ออกไปแล้วจะหนู
Koke!
ยิงปั่นไปลูกนี้ โอ้โหโอเค
Well, I must admit it didn't trouble the keeper to the extent that I thought it might.
นักพากย์บอลนี่เวลาแบบ พวก ตัวที่แบบดังๆนะ เวลามันจะยิงหรือมันจะ
Well, the focus in many of the newspapers has been on Jamie Vardy.
อะไรมันจะแบบ ตะโกนนะครับ
There are many who believe.
Neymar. And it's opening up.
สวยครับ
There it is!
โคตร สวยครับ
Neymar has done it to put his team in front.
เนย์มาร์ เรียกรวมเลยครับ สวยแบบนี้ โอ้โห
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
โอ้วันทัวร์อยู่ 2 คนแล้วก็ แหม่ คืนให้อีกทีหนึ่งครับแล้วก็แตะปุ๊บ
He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
แปร เลย โอ้บอลเรียบมาสวยจริงครับ ชื่ออะไรวะเนี่ย for
Likes to run with the ball at his feet. This could level it.
เอ้ย
Oh, he's missed it.
มาซัก
He'll be kicking himself.
Well, the opportunity presented itself, and they really should be.
แต่ ล้ำนะล้ำนะ
Mavididi. Ronaldo. Determined defending. And in with a real chance.
อ้าว อ้าว
They've gone and scored again.
อ้าว
They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
อ้าว neymar บอ กว่าเฮียอะไรครับ สบายเลยครับ อยู่ดีบอลก็เข้าเท้าเฉย
Well, here it is again, and I have to say, the defending is so poor.
ดู เอ้าส่งมา <laughs> เข้าเท้า
They make so many bad decisions there. No wonder the keeper's exposed.
เข้า เท้าเฉยเลย โอ้แล้วยิงหนีมือผู้รักษาประตูแบบนี้ ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้น
So back underway, feeding it through.
เฮ้ยล้ำ ไม่ล้ำ
Could it be?
อ๋อ มันส่งมาจากครึ่งหลัง ที่หมายแล้วกินบุตร
And pushed away to safety.
โอ้ย <laughs>
Opportunity to deliver the cross.
จากจะไม่พลาด
Still alive.
เดี๋ยวมันจะพลาด
Well, no way Barlow.
คือบางทีมันก็เหมือนมันก็จะส่งผ่านไป ได้แล้วบางทีมันก็เหมือนจะส่ง
Now with Greenwood.
ผ่านง่ายๆแต่มันก็ส่งไปไม่ได้นะ
Well, doesn't have to do it on his own.
เกม
And there it breaks down, but credit to the defence.
มันยังแบบช้าๆแปลกๆครับ ผมเลยพยายามแบบเลี้ยงกระชากไปก่อน
Not a huge chunk of added time, 1 minute. The chance is on.
ล้ำดิ
Well, the flag has gone up here.
โอ้โห แต่มันสวยนะลูก เนี้ย
Offside it is.
แต่ล้ำนะ ล้ำไปครับ อ่ะ
And time is up as far as the first half is.
จบครึ่ง แรกกันไป
So underway again.
เปลี่ยนกันนิด นึงครับแม่
And Leicester City very much bossing the game up to now.
คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ แบบ
Will there be a response in the second
ตัดอะไรมากมายนะ ครับ ตัดแหละ จะตัดให้
Neymar. It's a good Leicester move in the making. Toni Kroos. A goal here!
<laughs>
Giving his team precisely what they were looking for.
โอ้ย สวย ว่ะ
Now he deserves to celebrate it.
ยิงแบบกระปุกกระปิกมากเลยครับ
Well, as the replay shows, it all started with that perfectly weighted ball over the top of the back line. And then what a strike, the lovely half volley. It's so difficult to keep these down. This is a very tidy finish.
Birmingham City.
เอาแทงมาต่อ
And Neymar, real chance.
เรียบร้อยไหมโอ้ยสคาน
Well, he did everything right there, barring a couple of inches. He's a bit unfortunate, really.
They've decided that now is the time to go to the bench.
เอ๊ะกรีนวูดที่ อยู่ กับแมนยูนี้มีใครพอทราบไหมครับว่า มันคือกรีนวูดที่ย้ายเขาเรียกอะไรนะโดนยืมตัวไปอยู่ทีมอะไรอ่ะ
Barlaser.
ผมอยากรู้ว่าค่าพลัง
Vidovic. And with that, the attack fizzles out.
คือในเกมเนี่ย มันเยอะไหม
Oh, good-looking run. Goal could be an opportunity here. And defensive play to be applauded.
โอ้ยมันรู้ได้ไงว่าไอ้ดำ
There's the final whistle. The home fans are jubilant.
รู้ด้วยว่าผมจะพลิกมาทางนี้
They are going through.
Start to finish. They created numerous.
ก็เอาชนะไปได้ ครับ แล้วก็ถือว่าส่งท้ายคลิปกันไปแล้วกันนะครับกับแมตช์ที่ผ่านมา เอาเป็นว่าเราเข้ารอบไปครับไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ8ทีม นะครับ ก็เนี่ยผลสรุปก็คือเราจะไปเจอกับใครไม่รู้นะจะมีไบรตันที่เราต้องเจอแน่นอนครับเบรนท์ฟอร์ด กับลิเวอร์พูลนะแล้วก็ทีมเราก็คือนอตติงแฮม Leicestercity นะครับ ในรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันละกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ